องครับ ในฐานะที่เป็นแท็กซี่ด้วยกัน เพื่อนๆก็มอบหมายผมมาอ่านจดหมาย ลาตายของ คุณลุงนวมทองนะครับ เทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รัฐทหารและรัฐตำรวจต้องไม่มี สวัสดีครับท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพ เหตุที่ผมกระทำการพลีชีพเป็นครั้งที่สอง โดยการทำลายตัวเอง เพื่อมิให้เสียทรัพย์เหมือนครั้งแรก ก็เพื่อลบคำสบประมาท ของท่านรองโฆษกคปค พันเอกอัครทิพย์โรจน์ ที่สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์หลายฉบับว่า ไม่มีใครมีอุดมการณ์มาก ขนาดยอมพลีชีพได้ เหตุพลีชีพครั้งแรกของผม ยอมรับว่าคำนวณความเร็วของรถแท็กซี่ผิดพลาด รถถังที่จอดลานพระบรมรูปทรงม้า ติดด้านหัวถนนราชดำเนินนอก เมื่อผมขับรถผ่านกองบัญชาการทัพบกพ้นหัวถนน และเกาะกลางถนน เพื่อพุ่งเข้าชน เมื่อหักเลี้ยวแบบตัว เอส ความเร็วจึงลดลงมาก เพราะต้องการชนแบบประสานงา ผมจึงแค่บาดเจ็บสาหัส ซี่โครงหักห้าซี่ ตาซ้ายบวมช้ำ คางทะลุถึงภายในช่องปาก รักษาตัวโรงพยาบาลวชิระ มีคณะของคุณครูประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะ และคณะอื่นๆมาเยี่ยมหลายคณะ และมีผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์มาขอสัมภาษณ์ว่า ไม่พอใจหรือ ที่ปฏิรูปแล้วบ้านเมืองสงบสุขไม่มีการนองเลือด ผมตอบไปว่าใครทำผิดกฎหมายและก่อความไม่สงบก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย ที่ผ่านมา มีเบื้องหลังเบื้องลึกมากมาย ตอนนี้ก็เปิดหน้ากากออกมาจนเกือบหมดแล้ว เป็นการตบหน้าประชาชนอย่างไม่อาย แต่ไม่เห็นเป็นข่าว รวมทั้งข่าวของผมที่ชนรถถังเพื่อประท้วงคปค ลงข่าวหนังสือพิมพ์ วันเดียวเงียบหายไปเลย พี่ๆสื่อมวลชนฟังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเมื่อสักครู่ ผมรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระ สิบสาม วัน คุณหมออนุญาตให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านและนำหนังสือพิมพ์ที่เสนอ เสนอข่าวชนรถถังประท้วงคปคของผม พบคำสัมภาษณ์ท่านรองโฆษกในหนังสือพิมพ์ตรงกันหลายฉบับ ด้วยถ้อยคำที่กล่าวมาข้างต้น และยังปรามาสว่าผมแก่แล้ว คงทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ผมเลยเอาเวลามา พ่นสีข้อความรอบตัวรถ ยังคิดว่าอารมณ์ชั่ววูบ ไม่น่าให้ทำงานและกินเงินเดือนที่ได้มาจากภาษีประชาชนเลย ความคิดผม เมื่อหายป่วยดี ก็จะทำมาหากินขับรถแท็กซี่ ไม่ก่อวีรกรรมอีกต่อไป แต่พบข้อความการให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ของท่านรองโฆษกคปคในเชิงปรามาสดังกล่าว ก็เลยต้อง ตอบสนองกันหน่อย เพราะนิสัยคนไทย ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ และเหตุผล ที่ผมเลือกวันนี้ วันสุดท้ายของเดือนตุลาคมเป็นวันพีชีพ เพราะเดือนนี้ เป็นเดือนที่วิญญาณของวีรชนที่สถิตอยู่ที่อนุสรณ์สถาน ที่ผมทำการพีชีพนี้ ได้เรียกร้องกระทั่งได้มาซึ่งประชาธิปไตย และวิญญาณของผมก็จะสถิตอยู่กับเหล่าวีรชนแห่งนี้ตลอดไป และขอยืนยันว่า ปฏิบัติการทั้งสองครั้ง ทำด้วยใจไม่มีใครจ้าง สุดท้าย ขอให้ลูกลูกและภรรยา จงภูมิใจในตัวพ่อ ไม่ต้องเสียใจ ชาติหน้าเกิดมาคงไม่พบเจอรัฐประหารอีก ลาก่อนพบกันชาติหน้า ปลอขอแก้ข่าว ขวดยาที่พบในรถภายหลังเกิดเหตุ คืออาหารเสริมแคปซูลใบแปะก๊วย ไม่ใช่ยาแก้เครียดตามที่ลงข่าวหนังสือพิมพ์ ผมไม่เครียด แต่ประท้วง เพราะเกลียดจอมเผด็จการ สวัสดีครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นวมทองไพวัน